นี้เนี่ยที่ผมมาลงเพราะว่าผมเนี่ยได้ลองใช้เจ้าตัวโดรนนะครับกับตัวที่เป็นตัวสแกนนะครับพอดีว่าช่วงที่ผ่านมาเนาะผมลงไปพาฟาร์มลูกค้าเนี่ยแล้วเจอหนูบ่อยมากเนาะคือไม่ได้ออกเลยแล้วทีนี้ลองเล่นโดรนแล้วติดใจนะก็เลยเฮ้ยเราลองใช้โดรนเนี่ยมาเป็นตัวช่วยเปิดทางตอนเราวิ่งพาฟาร์มดีกว่านะครับก็ในคลิปนี้จะมาดูกันนะครับว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นหรือไม่นะครับในด่านทีวีเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับ
ปวดหัวเลยวะ
เกิดไหน
มา เดี๋ยวแกไปแอบในห้องเนี่ยห้องเนี้ย
Watch this location.
ดีมาก รู้ทางหนีทีไล่
ออกมาเกาะข้าพเจ้าโดนบอทยิงอีกแล้ว
แกไปเลยเดี๋ยวผมรีแม็กอะไรให้เรียบร้อยแล้วผมบินโดรนเช็คแถวนี้ละโอเคแถวนี้เหมือนน่าจะมีตัว เดี๋ยวนะไอหน้าโซฟาน่าจะมี โอเคเก็บโดรนคืนได้บอกว่ามา เก็บกู้โดรนโอเคไป โอเคเช็คตรงนี้บอท
โนโนโนโซฟา
โซฟาไม่มีแต่ว่าแถวหน้าห้องสมุดมี อยู่ระเบียงเลยโอเคเคลียร์คือ
แกเปิดเซฟพยาบาลไปยัง
ยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวบินลงไปดูให้ดีกว่า มีบอท ห้
เฮ้ยมันกด ceasefire อยู่ตรงไหนวะ
องพยาบาลเคลียร์
ถอยกลับมานี่เลย
บินโดรนอีกรอบแล้วกัน โอ๊ยโดนหน้ากูเลยว่ะ
ก็มือหนึ่งพูด เหลือมือสามแล้วเนี่ย
ทำอะไรมึงจะมาตบโดนกูทำไม ผมสอง
สวย สักครู่สักครู่กำลังจะไปแล้วพี่บ่าว
ไปเลย ลาก่อนนะโดนลูกพ่อ โอเค
เฮ้ยแดงมาว่ะตะเทีย
ผม โอเคให้ลูกค้าเลยต้องให้แกสแกนอีกรอบหนึ่งแล้วอ่ะ
ตะเทียผมกำลังไป
ได้แหละทิ้งมาเลยเดี๋ยวคุมให้
แล้วในห้องเหลืองมันก็ตีกันนะ
แต่มันน่าจะตีกันเสร็จแล้วแหละแกผมว่า ตัวเดียวไอ้สองตัว ด้านในน่าจะสองตัว
ตรงไหน
น่าจะเหลี่ยมนี้เลยอ่ะน่าจะเหลี่ยมนี้เลย
เฮ้ยบอดยิงบอดยิงเก็บเสียงเก็บเสียง
เก็บด้านหน้าเก็บด้านหน้าก่อนเก็บด้านหน้าก่อน
ตายเฮ้ยไม่ตายที่มันนอน
ตาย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 
สวย
น่าจะอยู่ในห้องเลย แกดักฝั่งนู้นไปแยกกันเล่นดีกว่า
แม่งกดซีดไฟอยู่ใกล้ๆเลย อยู่หน้าอยู่ตรงนี้
Watch this location.
เดี๋ยวดูกล้องแป๊บดูกล้องแป๊บจะได้เห็นเซต
Watch this location.
เซตซี่ตัวหนึ่ง อยู่เหลี่ยม หายตัวหนึ่งไม่เจอว่ะแกมีสองตัวไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ อยู่มุมห้องเดี๋ยวมาดู mark นะ มีในสุดเนี้ยตัว
อ่ะ
หนึ่งขวาตัวหนึ่ง
Watch this location.
ตายหนึ่ง
สวย
ตายสอง ตายสาม โหสามตัวไอ้เหี้ยกูทำจริง เกือบตาย ไม่เจอสัญญาณชีพจรเลยว่ะ นอกจากของแก โอเคเท่าไหร่ละเก็บหลีกได้แค่นี้แหละ
เก็บลิก ไม่กล้า
โอเคไปออกกันเถอะไป
1.5โอเค
เดี๋ยวลูกค้ารอต่ออีก2คิวนะ
แล้ว ค่าลูกค้า
เพราะว่ามันมีคนโอนมาแล้วโอนจะมาจองก่อน มานั่งแอบไปเฉยนะแอบไป
เจาะ
โอเค
หมันเจี๊ยบ
แกเปิดไปเลย บินโดรนอะไรเฮียมานักบิน เฮ้ยเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย ประตู ไปแล้ว
ออกไปออกไป
หน่วยสำรวจ ดูอยู่ด้านบน ไปไหนวะหาไม่ได้หาไม่เจอ
เปิดประตูทางหนีทีไล่ไว้ก่อนดีกว่า นี่อยู่ห้องดนตรีห้องดนตรี มันจะปาระเบิดยัด
อ๋อมันเปิด safe อยู่ดูเซฟแป๊บเซฟน่าจะเซฟดีอยู่อะเอก
โอ้โห กะซีดี
มันแยกไปตัดต่อวะ
ซีดีอย่างเดียวเลยนะพี่ชาย
โอเค
ไม่กล้าไปไกลแล้วมันมองว่าอะไรไม่เห็นละ
มันสแกนทั้งบอททั้งคนน่ะมันไม่รู้บอทหรือคนน่ะ
ฝากเฝ้าให้หน่อยผมจะแต่ผมมีโดนไป
ตรงผม mark นะ
แค่หาข่าวพอแล้ว รอนะ ข้างหน้าไม่มีเงียบอุ๊ยอ้าว
เฮ้ยหลุดเลทสร้อยแตกตะเทีย
เอาดิสวย
หลุดเลทสร้อยแตกมีแค่ safe สองด้วย งั้น ผมไม่ได้ใส่ safe นะผมเอาไว้ที่ตัวนะ
เอ้าไอ้เหี้ยโดน
โอเค
โดนบอทยิง
Enemy here.
คน
ตรงไหน
ในเนี่ยตรงที่ผม mark เนี่ย แต่ stun ไปให้ดู ขึ้นปะ
ข้างล่าง
ไม่ใช่ล่างบนดิ
ใช่ปะ
บนในห้องเนี่ยห้องกระจกเนี่ย
อืม โอเค เมื่อกี้ตานมันปลาขึ้นแล้วมันเป็นเด็กขึ้นข้างล่างไง
ตายหนึ่ง
อ๋อเนี่ยเนี่ย
ตัวเทียมาเอาสแกนไปสแกนไป
ตาแฟงทิ้งไอ้นี่ไหมผมหน่อย มาสแกนให้ผมมาฝากนั้นฝากโดนที น่าจะหน้าแตกหน้าแตก
ผมขอผมขอ
โอเคโอเค
หน้ากำแพงแตกนะแกระวัง ขอสแกนอีกรอบหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวเพิ่งวิ่งนำผมนะผมจะสแกนแม่น
ถ้ามึง โอเค
ซ้ายมือ แตก สแกนกัน
มันเล่นกัน
โอเคเราจะดักเราจะตีนี่กัน สแกนแป๊บนึง
อ๋อ
ไม่เห็นในระยะยิงนะต้องไอ้นี่ ซ้ายมีนะน่าจะหลังกำแพงไอเนี่ยทางบันไดน่าจะมีตัวหนึ่ง เราขอสตาร์ทลูกนึงก่อน
ใจกันเลย
แป๊บนึง
งั้นเดี๋ยวผมดักฝั่งนี้นะ
เข้าไปกำแพงแตกระวังนะ แป๊บนึงนะขอ
เดี๋ยวจัดการเอง
ฟังเสียงวีกัน นี่ บนกระถางนี้เลยไอ้เหี้ย
Enemy here.
มุมนี้
เออยัดไปยัดไปอีกลูก
ไฟโฮ
นะ
แป๊บนึงนะขอโยกก่อน
อีโย
ตาย
สวย
สวย
เหลือด้านนอก
สวยงาม
ขนของกันไปก่อนขนของกันไปก่อน ผมไม่ชัวร์หมดแกเช็คแกวิ่งเช็คของก่อนว่าของมันเยอะไหม
โอ้โห
ถ้าจะมีตอนนี้มีหน้าโซฟาถ้าเดา
แถวเขามีเสียงอะเขาบอกอะ
ใช่ใช่ใช่แถวเขามีเสียงไงเราเลยต้องวิ่งไปดู แป๊บนึงนะสแกนก่อนอีกรอบหนึ่ง
ได้ได้
ระวังเอ้ยโหเพื่อนเราไม่ไหวที่สแกนติดเพื่อนแต่ตกใจ
เอ้ยมีตัวไปเก็บอะไรนี่หว่า
มีตัวเก็บไปแล้วเหรอ
เสร็จเสร็จตัวเสร็จตัวไหมแล้ว
เฮ้ย ไอ้นี่ตัดต่อ
แป๊บนะดูก่อนมันเก็บไปหมดยังเรียบร้อย โอเครู้เรื่อง
ลงไปเล่นกับมันดีกว่า
ผมวิ่งเขาวิ่งมาอีกทาง
มึงทำเหี้ยอะไรของมึงมึงกลับมาคุยกันก่อนนะไอ้เหี้ยมาเก็บของกู
นะ
ล้มนะแค่ล้มแค่ล้มแค่ล้ม
ไอ้เหี้ยแล้วบวกแขนจัดเลยเหี้ย
โอเคครับ
เก็บของกู
เออไอ้เหี้ยใส่ยิงไว้มึงเป็นใครวะไอ้เสลอนี่ ประตูนะปิดประตูปิดประตู
ผมว่าผมจะเอากระเป๋าไปทิ้งไว้ตรงลูกค้า
โอเค
ตัดต่อนี่หมดแล้วใช่ไหม
ตัดต่อหมดแล้วเมื่อกี้วิ่งเช็คมารอบหนึ่ง หาลูกค้ามาเอาไปใส่ ไปออกกันเถอะ มันต้องมีด้านหน้าเว้ย
เฮ้ยบอทยิงใครวะ
คน
บอทบั๊กเหรอ
แต่คลิปลงแชะ
อืม
ช่องลงช่องค่อยทำแล้ว ลูกค้าแอบมุมเลยหา ว่า
Watch this location.
เดี๋ยวเปิดเองผมอยากเสียกุญแจ ช่วงนี้ด้วยกุญแจ
อ่าเปิดเลย
เก็บมอด อย่าลืมทิ้งหัวผมเลยนะ
ช่วงนี้ด้วยกุญแจมีพิเศษ
Watch this.
เอามาเอาโดรนกับสแกนหน่อย
มาฐานะผมซื้อมาแล้วผม
เดี๋ยวทิ้งไว้หน้าประตูนะ
เก็บไว้ก่อนก็ได้เป็นสำรอง
เอ้าแล้วผมเอาลงมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้
เอ้าเหรอ
เดี๋ยวเผื่อผมโดนยิงแตกไง เป็นบ่อยเหลือเกิน
มันยังคงเกลือเหมือนเดิมเนาะ
เป้าหน่อยนะผมจะบินโดรนเช็คด้านล่างบนก่อน
อืม
เช็คหน้าลิฟต์ก่อนเลยศัตรูหัวใจ
เก็บแตก
สามชั้นมีโอ้ยเฮียกูซิ่งโดนจัดเลยวะมันมีปุ่มตั้งค่าโดนแบบวะกูบินมาแล้ว โอเคต่อไปเช็คหน้าลิฟต์
ระหว่าง แกบินโดรนเดี๋ยวผมหาค้นไอ้นี่รอดีกว่า
อุ้ยไอเฮียหลุด บินไกลเกินหลุดนี่ มา ด้านล่างมีคนอีก
โอเค
แป๊บนึงนะดูด้านล่างแป๊บ
ตรงไหน
เช็คอยู่เช็คอยู่
เซฟไม่แตกนะว่าจะโดดลงไปดูอยู่
อ๋อบอท เดี๋ยวเช็คอะไรกันพอมีตัว
โอเค ข้างล่างไม่มีใช่ไหม
ข้างล่างกำลังบิ
เคนโดดลงไปกด save ฟรีหน่อยน้อง
นเช็คกำลังบินเช็ค
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคนอย่าเพิ่ง
แดงแป๊ดเลยเฮ้ยเน็ตกู
โอเค ด้านล่าง
ไปน้องโดดลงไปดู safe
safe แตกเปล่าวะ safe ไม่แตก safe ไม่แตกมาเลยมาเลย
ไม่ไออ่าลานจอดอะแตก แต่อันนี้ไม่แตกเดี๋ยวผมโดดลงไปเปิดไอ้นี่นะห้องพยาบาล
โอเค โอเค
เช็คห้องพยาบาลให้หน่อยดิ
ห้องพยาบาลเหรอแป๊บนึงนึงห้องพยาบาลเห็นมีบอท
เออไอสัตว์ เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยตั้งแต่มีโดรนเนี่ยไอ้เฮีย แล้วเราก็ไม่เล่นโดรนตั้งนานแล้วนะไม่เข้าใจ
รวยหัวโค้ง รวยไงเรารวย
โอเคเก็บโดรนก่อนแป๊บนึง มา ลบแบบมี tactical
ตอนนี้การันตีแล้วนะ
การันตี target mod เก็บโดรนโอเค
กูจะหลุด
เราบินโดรนเล่นอีกรอบนึงอ่ะ
วันวัน วันวันไม่บ่นเฮียบ่นแต่โดนเกาะบอดยิงเกาะเนี่ย แดงมาไหมน้องข้างล่างอ่ะ
โอเคตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรนะ คนไม่มี บินกลับมา
แดงแป๊ดอะพี่
เก็บโดรนกัน
โหแล้วบอดแม่งยิงเกาะโคตรแรงอ่ะตะเทียเป็นหน่วยบู๊ เอ้ยผอมีขึ้น
นั่นน่ะ พอมี ตัว
อัดเลยปะล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ดีมอตันไม่กลาง
เดี๋ยวไป
ยอดมาก
ตาแฟงเดี๋ยวโค้บหน่อยผมจะทำการ
อืม
บินโดรนเข้าไปในห้องผอ. น่าจะอยู่ในห้องนะ
เพื่อนบินเพื่อน
อยู่ในห้องเข้ามาได้เลย
ใช่ใช่อยู่ในห้องได้ยินเสียงเนี่ย
โอเค62
กำลังบินไปดู โอ้ยไอ้เหี้ยบอทยิงโดนพัง
เดี๋ยว
โอ้โห
หวย
โอ้โหยิงบอดไม่ทันนี่นี่นี่มีเครื่องสำรองอยู่มีเครื่องสำรองอยู่ <laughs> เบิกเบิกเบิกศูนย์เบิกศูนย์
มา โดน <laughs> เบิกไปเข้านี่เลยเข้าผอ.ก่อนเคลียร์ผอ.
แป๊บนึง อยู่กลางห้องเลย เฮ้ยมันโชว์ target mod ให้ดูไอ้เฮียมันมินตรงกลางมันตรงกลาง มีตัวเดียวผมเปิดเข้าไปยิงมันอยู่ซ้ายมือหลังกล่องอาวุธ ไปขวามือนะขวามือแก
เฮ้ยแป๊บนึง stamina หมด เออ
โหลดแม็กอยู่โหลดแม็กอยู่โหลดแม็กอยู่
ตายไหมน้องอ้าว
เซตสิ
เสียงมึงร้องเหรอกูนึกว่าเอ้า
เอาเขียวระเบิดมันกำเนิดวิ่งเข้าไป ไอ้สัตว์โชว์เฮียอะไรกูบังอาจ
ไงล่ะ ไงล่ะ
อุ้ยดีนะ
กูก็
ไงล่ะ
มันยิง
นึกว่าเสียงมึงยิงมันร้องน้อง
62 ยิงหัวไม่ตายไงล่ะ
โอเคต้องตีหลัง
เฮียกูแขนมาแม่งโชว์ target mod ไอสัตว์
ไม่เจอว่ะ
โอเค ให้โดดลงมาเลยใช่ปะหรือยังไม่ต้องโดด
เฮ้ยนี่หน้า ไอ้ตรงเหลี่ยมโห เนี่ยมันอยู่หน้าห้องมืดเนี่ยวิ่งมาวิ่งมาแล้ววิ่งหน้าเคมอนี่วิ่งมาหน้าเคมอ
เจอละเจอละ
แน่เนี่ยมันเล็งอยู่ กูเจอนะไอ้เหี้ย ก็ไม่พอ
อ้าวมันขึ้นผมโดด
จะโดดทำไม
เออนั่นแหละมึงก็อยู่ข้างล่างอ่ะเนี่ยน้องมันออกไม่ได้หรอก
เจ็บซ้ายมือ
มันวิ่งไวจังวะ
ขอยบอดยิงมึงล้มไอ้ควาย
ยังไม่ลงยังไม่ลง ตายเฮียโดน100 เมตรไปดิ อ้าว safe ฝั่งนี้มันยังไม่เปิดเลยว่ะตะเทีย
แกเปิดเลยให้มันหลุดเลทมาสักหน่อยดิ ด้านล่างมันยิงทิ้งไว้มันก็
เออ เฮ้ยแต่งงว่ะ
โอ้โห
แสดงว่ามันมัวแต่เล่นกันไม่ได้ดูทรงดู safe อะเด เดี๋ยวลงไปดู production ดีกว่า มีแค่นี้จริงๆเหรอทั้ง map อะ มีน้อยไม่ว่าขอมีเซตใหญ่ๆได้ไหม
โอ้โห
เกาะก็กำกำ
โอ้โหคน
เฮ้ยอะไรอะ
ไอสัตว์แล้วมายืนมองหน้ากูแล้วกูก็ใส่กูนึกว่าบอดไอ้เหี้ย
อ้าว
ตรงไหนอะ
ข้างบน สามชั้นเนี่ยดีนะกูใส่เกาะ
ตายแล้วใช่ไหม
สแกนก่อนเลยไอ้เหี้ย
เออฝั่งนี้เราเช็คไม่สุดนี่หว่า
อ้าวตายแล้วเหรอ
น่าจะมีปิดประตูแล้ววิ่งไปดูตรงลูกค้ากันนะวิ่งเช็คไปโกดังรอบหนึ่งแต่ผมเก็บศพไอ้เหี้ยนี่กัน ไอสันดานนี่ไอ้นี่น่าจะมีของเยอะเนี่ยเฮ้ยของก็ดีอยู่ไม่แย่เลยแก
คอลิกอะไรอะ
ทำไมลูกค้าทิ้งก้อนลิง
Watch this location.
ขอก้อนลิงหน่อยครับ
ไอ้เคียนของเจอของม่วงอะเก็บไปไว้ขายได้นะเนาะพี่ก็เก็บของม่วงเลยเนี่ย เพราะว่า
ผม
ร้านเราไม่มี concept เก็บของม่วงให้ลูกค้า
ทิ้งตรงนี้เลยไอ้เหี้ย
เรามันต้อง
เจใส่ได้เลย
ของทองขึ้นไปเท่านั้น
ลองดูก่อนถ้าไม่ถึงก็อีกเกมนึงแบบเร็วๆอะ ซ้ำอีกเกมนึงมาขาดนิดเดียวขาดนิด15,000ลงไปเถอะ
ใช่เหรอ
เปิดแล้วเข้าไปนอนแอบนะ โอเครอแป๊บ ผมจะบินเช็ควนรอบนอกกัน แล้วค่อยเข้าใน โอเครอบนอก เคลียร์ อุ้ยไอ้เหี้ยโดนหลุดเควิ่งหน้าไปเลยโดนหลุดแล้ว เดี๋ยวไปเอาโดนเก็บไปเก็บโดนกัน
อย่าลืมเช็คไอ้ห้องพยาบาลบนนะ
ได้ผมห้องพยาบาลบนยังไม่ได้เช็คเลยแต่เป็นขอบินนี่กัน บินเคลียร์รอบๆ
เพราะว่า safe ฟิล์มไม่แตก
โอเค
โอเค ด้านล่างไม่แตกด้านบนไม่แตกสวย
เหลือห้องพยาบาล โอเคมีบอทคุณอย่ายิงด้วยไอสัตว์แป๊บนึง โอเคเคลียร์ เดี๋ยวฝั่งนู้นเล่นกันเดี๋ยวเราแยกกันผมลงล่างแล้วผมลงล่างไปแกเปิดด้านบน
เก็บบิน โอเค
เคลียร์แล้วค่อยไปลุย
ไม่ต้องระแวงโอ้ย ผมบอกให้ไม่งั้นวันนั้นอะคิวเราอะน่าจะได้4-5 คิวอะถ้าเรามีโดรน ถ้าเราเล่นโดรนกัน
การันตีอะไรวะรอบนี้
สิงโตใช่ไหมโซฟา
ได้
เฮ้ย ของทอง60,000สวย
ไม่เจอแล้ววะ ได้ของทอง 5-6 หมื่นเนี่ย เป้าหน่อยนะ
โอเค
เดี๋ยวบินตรงเช็คตรงโซฟากัน โอเคเคลียร์ล่างโซฟาเคลียร์ เช็คตรงลึก
อ๋อมันเล่นกันอยู่แตก
ไม่เห็นเฮ้ยหน้าห้องสมุดมีตัวย่องอยู่ หลังแผ่นไม้ด้านหน้าที่มันบังทางไปห้องสมุดอะตัวหนึ่ง
โอเค
ด้านล่างก็มีไอ้เหี้ยแป๊บนึง แล้วผม mark ใน map ให้แล้วกัน ตรงนี้แก
อ๋อนี่ไงมันเล่นกันมันเล่นกัน
เนี่ย
มันยิงกันมันยิงกัน
หลังเนี่ยที่ผม mark ไว้
ไอ้ตรงนั้นมันยิงกัน โอเค เนี่ยมันรูดไอ้ตี้นั้นอยู่ให้มันรูดไป
ยิงแม่งเลยไม่สน <laughs> เทพไม่ฟังคำเพื่อนนี่ <laughs> เพื่อนตายเหี้ยเทพร้องไห้
<laughs>
แกขอแป๊บนึงนะผมจะบินโดรนเข้าไปอีกรอบนึง cover ผมหน่อย
โอเค
ไปลุกก็ let's go ตายกันเต็มเลยนอนตายตัวหนึ่ง โหด้านในเซ็ตก็งั้นๆว่ะ ตายกัน เต็มเลยว่ะแกไม่รู้ว่าคือมันอะไรกันวะเนี่ย เอาเป็นว่าด้านในเข้าได้อันนี้ confirm
มันอยู่ตรงไหนกัน
ไม่เห็น ด้านในเฮ้ยมันบินออกมาเฮ้ยเปิดประตูมาเซตห้า
เสียงเปิดประตู
มันพยายามจะยิงโดนกูไอสัตว์ ตาแฟงวิ่งไปเลยแต่ผมชี้เป้าเนี่ยหน้ามีมันโฟกัสโดนอยู่ขวามือเนี่ยแต่ผมบินตามมาอยู่มาดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนแปด
ไม่ไรระวังมันวิ่งมาแล้ว แล้วผมกลับไปเอาของก่อนแป๊บนึง กูลองแป๊บ ไปเก็บโดนลูกพ่อไป เซตห้า
ไอ้ควายปาระเบิดติดตัวเองไอ้เหี้ยนี่โง่
ตาย เคลียร์ เคลียร์แล้วเก็บของตรงนี้
ลูกค้ากูอิ่มกูบอกเลยลูกค้ากูอิ่ม
แกไปเอ้ยไม่ต้องรับลูกค้ามาก็ได้ดีกว่าเราจัดของ ฝากแกเฝ้าพอ
ให้ลูกค้าเอาให้คุ้ม
อุ้ยได้ไงจะล้มนี่ไงล้มแกคนหน้าผม
อุ้ยเอา โอ้โห
บอกแกเพิ่งปาแกบ่อยผม
มาแล้วมาแล้ว
ทัน
มาแล้วผมมาแล้ว
เรียบร้อยเอ้
โอ้โหอุ้ย
ย แกเก็บกระเป๋าผมแล้วแกไปเลยก็ได้ผมว่าแล้วมันมีตัวหนึ่งด้านนอกไอ้เหี้ยเอ้ย เก็บกระเป๋าแล้วไปเลยก็ได้ปะ มาได้400,000ก็พอแล้วมันได้แค่นั้นแหละตอนเนี้ย ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยตายกูตาย ลูกค้ามาลูกค้ามา บอกหาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาโอเคลูกค้าต้องเท่านี้แหละ โทษทีโทษที
เอาลูกค้ากดด็อกแทงออกนะโอเคโทษทีลูกค้ามันมี
โอเค
หนู
ผมไม่ได้อยู่ด้านนอกไงไอ้แค่ก็เลยไม่รู้อะไรเลยกำลังนั่งจัดของอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ไรไม่ไร
ตอนบินโดรนก็ไม่เจอนะไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
มันฟาร์มอยู่ตรงกลางไงโอ้โหแล้วเซ็ตหนูจัดเลย
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จริงๆคิวงานก็จบได้ราบรื่นดีนะ มีแค่เกมสุดท้ายเนี่ยที่ผมไปเจอหนูนะครับ แล้วก็โดนยิงแตกนะ ตอนแรกลูกค้าจะออกได้ประมาณ 600,000 กลายเป็นแบบได้ของแค่ 3-4 แสน แต่ก็เลยยอดการันตีมานะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ แล้วถ้าใครสนใจอยากให้ผมไปช่วยพาฟาร์มเนี่ยครับ ก็จริงๆสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Page Tearsly_TK นะครับ ก็ตามชื่อช่อง Channel ได้เลยนะครับ แล้วก็มีไลฟ์ใน TikTok นะครับ ก็ติดตามได้ที่ Tearsly_TK เหมือนเดิมเช่นกันครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ